ฮิปโปไหนฮิปโปมันทำอะไรมันดำน้ำลงไปแล้ว ใช่ไหม ฮิปโปมันดำน้ำลงไปแล้ว นี่อะไร ไม่มี นี่เนี่ยนี่ฮิปโปฮิปโปฮิปโปมันนอนอยู่ นี่ฮิปโปนี่นี่นี่ฮิปโป นี่ไงเห็นฮิปโปไหมเขาเห็นฮิปโปไหม
ปอมันน่ารักมากเลย
เหรอ ไปไปหาแม่หาแม่ ไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ปอ
ฮิปโป ฮิปโปมันร้องไงคะ แอะ
แห่
<laughs> นี่อะไรนี่อะไร
นับ
จะเข้ป่ะจะเข้ป่ะ
ใช่ นับ
โอ้นี่แม่ฮิปโป นี่แม่ฮิปโป แม่ฮิปโปนอนอยู่ปะคะ มันนอนอยู่ปะ
ฮิปโป
นี่นี่น้องฮิปโปนี่ตัวใหญ่ฮิปโปฮิปโปตัวใหญ่ ตัวใหญ่มันกินน้องพาได้นะตัวนี้ใหญ่มากตัวเนี้ย
ดูมันมีบันไดให้ด้วยครับ
ฮิปโป
ป๊าป๊าเขามีบันไดให้ด้วย
ดินกลัวป่ะดินกลัวฮิปโปป่ะ
ฮิปโป
เออฮิปโปชี้โอรู้อยู่มันอยู่ในน้ำมันนอนอยู่
นู่นทางเดินลงนู่น
บอกแล้ว
นะพี่พัดพี่พัดครับ พี่พัดจะไปไหนครับ
เรากำลังจะไปอยู่เนี่ยฮะ
ไปไหนต่อไปไหนต่อ ไหนพัดพาไปไหนเนี่ยไหนบอกป้าสิ จะไปดูอะไร
ก็รู้ฮะ
ดูอะไรเพนอะไร
เพนกวิน
หันหน้ามาหน่อยสิ ข้างหน้ามีอะไรครับ
พาไปดูเพนข้างหน้ามีเพนกวิน
อ่าไปดูเพนกวิน ลองพาดู เต่าจริงหรือเปล่าเต่าหรือตะภาพ
เฮ้ยมันงับกันอ่ะ เนี่ย
มันใช่เต่าไหมคะน้องพาวเห็นไหมเห็นเต่าไหม
เต่า
เต่าตีกัน
ไม่เห็นเลยน้องพาวนู่นนู่นนู่นเต่านู่นนู่นนู่นอยู่บนน้ำ
หัวทิ่มลงไปนะ
เต่าแหลกเลยนะครับ
เต่าลายตีนเป็ดหนู
มันคือตัวหนูหนูยักษ์หนูยักษ์
คาปิบาร่าอะไรสักอย่าง
คาปิบาร่า นี่ ตัวมันใหญ่มากใหญ่เท่าคนเลยดูสิ
ไหน
นี่ไงคาปิบาร่ามันกำลังกินฟักทองอยู่
ไปดูหน่อยไปดูหน่อยมา
เห็นไหมท่านเห็นไหม
มองไหม
กล้องถ่ายไม่เห็นนะ
อยู่เซาท์อเมริกา
คาปิบาร่า น้องพาจูงยายด้วยโอ้สุดยอดเลย เมื่อยไหมคะ เมื่อย โอ้ยมีแต่ตัวเร็วๆเลยอ่ะเพนกวินบอกเชิญข้างใน
ตัวน้อยตัวน้อยเว้ย ตัวน้อยตัวน้อย
เฮ้ยตัวนี้เขามาโชว์โชว์หุ่น
เออ เดี๋ยวมันเดินนี่เดี๋ยวมันเดินต่อแขน
นะ น้องพามาครับ ไหนเพนกวินด้วยโอ้
ยังไม่ลง
น้องพาชอบตัวไหน
แม่ไม่ตกใจลงน้ำเดี๋ยว
ข้างในไหม
ตัวนี้
ตัวนี้เลยอ๋อไหนไหนไหนตัวไหนน้องพาชอบตัวไหน
ตัวนี้
เออมันอาบน้ำหรือยังนะ
อย่างเลย
ยังเลย เพนกวินยังไม่อาบน้ำเลย อากาศหนาวอยู่ในห้องแอร์
โอ้ เปิดแอร์ไว้นี่ว่ะ
เปิดแอร์ไว้
อื
ว่ายน้ำด้วย
ม
น้องพาว่ายน้ำไหม
เปิดแอร์ไว้นอนเลย
ดำน้ำด้วยเปล่า นี่นี่นี่โอ้ย พี่พัดชอบพัดชอบท่านอย่าไปอย่าไปแกล้งอย่าไปแกล้งมันหิว
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ไปดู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 ใกล้ดูใกล้ ดูใกล้เดี๋ยวพี่พัดเล่นแล้วพี่พัดเล่นเพนกวินเพนกวินแล้วเดี๋ยวพี่พัดแกล้งเพนกวินเหรอ เดี๋ยวมันเหนื่อยนะนะ
เออเออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาให้มันขึ้นมานี่ให้มันโดดดิ
เอ้ยเดี๋ยวมันก็ทะลุกระจกออกมาแล้ว
เอา เออ
โอ้โหเล่นเล่น
มันเชื่องไงทำอะไรทำให้มันก็ทำตาม
บอกเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าให้ออกไปได้ โดนแน่ๆออกไปได้เนี่ย
เอ้ยไวว่ะ ไวมาก
นี่ไง พอบอกพอพอพอแล้วเหนื่อยแล้ว พอแล้วเพนกวินเหนื่อยแล้ว
อุ้ย ไอ้ม้า
อ่ะขอป้าฝากไว้ก่อน พอแล้วพัดพอแล้วเหนื่อยแล้ว
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นอีกเหรอ
อุ้ย
<laughs> พอแล้วกวินเหนื่อยแล้วพัด พัด พาน้องไปด้วยอย่าไปแกะอย่าไปแกะไป ไปโอ้ย ไปลองนอก
สัตว์เลื้อยคลานหน่อยแล้วก็มีงูอยู่ข้างใน
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยนั่นอะไรวะ
ตัวน่ากลัว อย่าไปเคาะกระจกนะดูเฉยๆนะ จิ้งเหลนโอ้ยดูใกล้เออกัดแล้วหรอก
นี่ลูกเต่าลูกเต่าน้อยเนี่ยเต่าน้อยอยู่นี่
นี่มันจิ้งเหลนใช่ป่ะ
เฮ้ย ตุ๊กแกดูตุ๊กแกดีกว่าตุ๊กแกตุ๊กแก
มีอะไรอ่ะข้างในมีอะไร มีไดโนเสาร์ นี่
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
ว่าเขาให้ขึ้นมาใส่
ไม่ขึ้นแล้วครับพอแล้ว
หัวส่วนนี้ไดโนเสาร์นี่ไงงู
เฮ้ยงูพัดงูอย่าไปเคาะนะถ้ามันหลุดขึ้นมามันกัดพัดเลยนะอย่าไปใกล้มันนะ ถ้าเกิดว่ากระจกมันหลุดขึ้นมาล่ะ
ทำไมมันเลื้อยได้
เขาบอกว่าห้ามเคาะ
อย่าไปทำนะครับ
มันมีอะไรเลื้อยได้
โอ้ดู
ถ้าเกิดมันหลุดขึ้นมาล่ะ
นู่นตัว มีตัวนึงอยู่ในนู้น
ถ้ามันฉกที่พัดขึ้นมาทำไงล่ะ
งูอะไรเรียกสิเอางูหลาม
พัดครับ
งูหลาม
ถ้าเกิดงูมันเลื้อยทะลุกระจกออกมาทำไงอะ โอ้ ดูไกลดูใกล้
ว้าย
งู
ดูดู
นู่นนกนกเงือกนู่น
งู อันนี้งูนี่
งูอะไรงูไห
ดูอันนี้งูเขียว
นี่งูอะไรสีอะไร
งูสีเขียว
เขาเรียกงูอะไร
นี่นี่งูทาง
งูเขียวงูเขียวบอล
งูทางมะพร้าว
นี่ตัวอะไรน้องพาว
โอเค
จระเข้ จระเข้กินน้องพาวได้ไหม
บ้าดู
ไม่ได้
เจออีกแล้วครับมันเจอตัวอีกแล้ว
ตัวอะไร ถ้ายายมาด้วยยายร้องกรี๊ดเลยนะพี่พัด ยายกลัวเนี่ย
ไหน
งูมันหลบ
บอก
เฮ้ยงูยักษ์เลยน้องพาว
งูยักษ์
เฮ้ย มันกำลังหาน้องพาวเนี่ยมันหิว น้องพาวให้แบ่งแขนข้างหนึ่งให้งูงูเหลือมกินได้ไหม งูเหลือมบอกขอข้างหนึ่งได้ไหม น้องพาวขอแขนข้างหนึ่ง ขอแขนข้างหนึ่งให้งูกินได้ไหมคะ นี่ตัวอะไรเขาเรียกตู เตกูแดง ไหนตัวอยู่ไหนนู่นนู่นนู่นอยู่นู่นนู่น
กิ้งก่า
กิ้งก่าปะ
ว้ายมันหันมา
มันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้ยบ้า
นี่ตัวหนึ่ง เห็นไหม
กิ้งก่าตัวนี้
นี่ตัวอะไร
ดูกิ้งก่าตัวนี้
อย่าไปแกล้งกิ้งก่ามันกัดเลยนะ
มันดู เราเรียกว่าอีก
กิ้งก่าอะไรพัด
บ้าดู
พี่พัดอ่านชื่อสิกิ้งก่าอะไร
นี่ครับดูมันเจอตัวอะไรไม่รู้
กิ้งก่าคาร่า
ตัวอะไรครับมาดูตัวอะไรครับ
อันนี้เขาเรียกจิ้งเหลนครับ
จิ้งเหลนเหรอ
ใช่จิ้งเหลนสีน้ำเงินมันกำลังมองหน้าน้องพาวอยู่
เหรอ
มันกำลังมองหน้าน้องพาวอยู่อ้ายมันกำลังกินเลยกินน้องพาวนี่ ทำไมมันอ้วนยังน้องพาว
ตัวใหญ่มาก
อ้วนมากเลย
ไม่ได้อ้วน
อ้วนมากเลยมันกินเยอะดิ
เดี๋ยวเดียว
ใช่ ขึ้นรถแล้ว ไม่ต้องเดินแล้ว ซีบ้า เห็นไหมเห็นซีบ้าไหม เออเต็มเลยซีบ้าเต็มเลย
ด้วย
ใช่นี่มีแรดแรดแรด แรดแรดตัวใหญ่ๆ ใช่ อืม น้องพาวเหม็นเหม็นอื้อแรดไหม เหม็นอื้อแรดไหมไอ้แรดเหม็นใช่ไหมโอ้ ร้อนไหม ก็ ก็ มาแล้ว ไหน นี่แรดแรดค่ะ เห็นไหม เห็นแรดไหม เออเห็นอะไรตัวอะไร นกฟลามิงโก้ ฟลามิงโก้ไหมฟลามิงโก้ นกฟลามิงโก้ ใช่น้องพาวชอบนกใช่ไหม โอ้ ไปแล้ว นี่อะไร นี่หมีหมีอะไร หมีอะไรเนี่ยฟ้า ช้างเล่นน้ำเหรอ
ช้างหนู ว่ามีช้างอีกไหมอ่ะ
ข้างล่างมีตู้กระจก
มีช้างอีกไหม
อย่าแย่อย่าแย่มือออกไปพัดมันจะกัดมือ
มันจะยื่นมือออกไปแล้วมันก็จะมา
ดินดูช้างเลยดูช้างเลย
เนียนยิ้มหวานนี่นะเนียนยิ้มหวาน
มายืนดูช้างหน่อยยืนดูช้างหน่อยมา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 
ของฮะ
ช้างกินอะไร
ช้างกินผลไม้ฮะ
กินผลไม้ผลไม้คืออะไร
กล้วย
กล้วยอ๋อ ทำไมตัวมันใหญ่ไปเลยกินแค่กล้วยเล็กๆอะลูก โอ้ยดำน้ำด้วย อ่าระวังพ่นน้ำใส่นะเปียกเลยนะ
เหยียบเสื้อ
เปียกทั้งตัวเลยล่ะครับ กลัวป่ะกลัวช้างไหม
หิวอ่ะ
ถ้ากลัวช้างไหม
หิวขนมฮะ
เหนียวขนม
ต้องไปซื้อ
ช้างมันกินกล้วยพัดเอ้ยช้างมันกินกล้วย
และจำนวนนักท่องเที่ยวด้วย ในตอนบนนะคะท่านก็สามารถที่จะเห็นช้างแล้วก็จะมี วิธีการขึ้นช้างนะคะให้ท่านได้รับชมนะคะ
เป็นไง
หิวอ่ะ
เดี๋ยวว่าแล้วแมสอ่ะเอาอยู่ไหนครับ เปิดไว้เหรอไม่ควรใส่นะครับ
หิวอ่ะ
อ้าวน้องพาวถอดแมสทำไมใส่แมสเลยลูก ใส่เลยใส่แมสเลย น้ำว่ายนะ อ้าวลินถอดแมสเนี่ยลินเออจับเลยดีกว่าอย่างเงี้ย นี่ตัวอะไรพัด
นำช้างลงเล่นน้ำนะคะในรอบเวลา
ตัวอะไรรูปปั้นอะไร
สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที รอบนี้เราจะจัดนะคะในของอาทิตย์แล้ววันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้นนะคะแต่ละรอบ
รูปปั้นอะไร ไหนหันหน้ามาหน่อยสิ
ยี่สิบ นาทีค่ะในระยะเวลา ยี่สิบ นาทีนะคะเราจะถือบัตรคิวนะคะท่านสามารถคืนได้กับเจ้าหน้าที่ของอำเภอสะเปาเขยหรือควานช้างที่ลานเลี้ยงช้างได้นะคะ
นี่เหรอ
การลงน้ำเนี่ยนะคะก็ค่อนข้างจะง่ายแต่การนำช้างขึ้นนะคะค่อนข้างจะยากสักนิดหนึ่งนะคะ ก็ อันนี้นะคะ ก่อนที่จะไปนะคะหรือก่อนที่ท่านจะได้เห็นควานช้างได้ขี่หลังช้างนะคะจะต้องนำช้างไปล้างตัวก่อนนะคะ เป็นช้างเพศผู้ค่ะช้างที่เราเห็นในนี้เป็นช้างเพศผู้จริงๆนะคะ ช่วงนี้อากาศนะคะ